ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR AUTO วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกของ SUV แห่งอนาคตกับ Jetour T หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่พร้อมสำหรับการลุยทุกเส้นทาง ซึ่งกำลังนิยามความหมายใหม่ของความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราสไตล์จีน Jetour ซึ่งเป็นแบรนด์ย่อยของ Chery ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดอีกครั้งด้วยการสร้างรถยนต์ที่ทั้งทรงพลังในทางวิบาก และให้ความสบายสุดหรูบนท้องถนนในเมือง Jetour T หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและไม่ยอมประนีประนอมกับคุณภาพ ด้วยดีไซน์ทรงเหลี่ยมแบบกล่องที่ได้แรงบันดาลใจจากรถออฟโรดระดับตำนาน มอบความมั่นใจและพลังทุกมุมมอง ด้านหน้ามาพร้อมกับชุดไฟหน้า เลดแมทริกกระจังหน้าทรงแข็งแรง และกันชนสุดบึกบึนที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ด้านข้างเน้นเส้นสายเหลี่ยมคมช่องล้อขนาดใหญ่ยางลุยทุกพื้นผิว และความสูงใต้ท้องรถที่มากพอสำหรับการขับขี่ในทุกสภาพทาง ภายในห้องโดยสาร Jetour T หนึ่ง ผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายและเทคโนโลยีอนาคตได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยเส้นสายสะอาดตา วัสดุพรีเมียมและเทคโนโลยีที่ครบครันหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ลอยเด่นอยู่กลางคอนโซล พร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่และโหมดออฟโรดแบบเรียลไทม์ ระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ ambient แผงหลังคากระจกพาโนรามา และเบาะนั่งนุ่มสบายช่วยให้ทุกการเดินทางรู้สึกหรูหรา ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ในด้านสมรรถนะ Jetour T หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกทั้งระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบและแบบไฮบริด รุ่นไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ด้วยแบตเตอรี่ความจุสูงและยังรองรับระบบชาร์จเร็วจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาที ส่วนรุ่นไฮบริดมอบพลังและความประหยัดเชื้อเพลิงในเวลาเดียวกัน Jetour ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะ โหมดการขับขี่หลายรูปแบบและระบบกันสะเทือนที่ปรับระดับอัตโนมัติ ช่วยให้สามารถลุยทรายโคลนหิมะหรือเส้นทางหินได้อย่างมั่นใจพร้อมด้วยระบบช่วยขับอัจฉริยะเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวก ด้านเทคโนโลยี Jetour T หนึ่ง มาพร้อมระบบ Infotainment ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ รองรับคำสั่งเสียงระบบนำทางอัจฉริยะและอัปเดตสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ ระบบยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ เพื่อปรับประสบการณ์การใช้งานให้ตรงตามความต้องการของแต่ละคน ภายในห้องโดยสารตอนหลังให้พื้นที่กว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายเบาะหลังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวนักผจญภัยและผู้ที่รักเทคโนโลยี Jetour T หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งการเดินทางยุคใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างสไตล์ความยั่งยืนและพลังในแบบที่คู่แข่งยากจะเทียบได้ ไม่ว่าคุณจะขับไปทำงานหรือออกล่าขอบฟ้า Jetour T หนึ่ง พร้อมพาคุณไปอย่างมั่นใจและมีระดับ แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Jetour T หนึ่ง รุ่นใหม่นี้ มันคืออนาคตของ SUV พลังงานไฟฟ้าหรือไม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากเรา ช่อง MKR Auto ที่จะพาคุณไปพบกับรถยนต์แห่งอนาคตวันนี้